คุณกำลังฟัง สวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์
ฝากคุณผู้ฟังกับเรื่องของโควิด สิบเก้า กันนะคะซึ่งทางท่านนายกรัฐมนตรีเองก็ห่วงน้องๆเด็กนักเรียนนะคะที่มีโอกาสได้รับเชื้อแล้วก็แพร่เชื้อโควิด สิบเก้า โดยเฉพาะเด็กเล็กค่ะที่ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนทางกระทรวงศึกษาธิการนะคะก็ได้มีการกำชับไปยังสถานศึกษาทั่วประเทศค่ะให้เฝ้าระวังการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ในโรงเรียนหลังจากมีการเปิดภาคเรียนที่หนึ่งมากว่าหนึ่งเดือนแล้วเนี่ยค่ะแล้วก็พบว่ามีเด็กเนี่ยป่วยเพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็กระจายไปสู่ครอบครัวแล้วก็มีการรายงานนะคะว่าเด็กประมาณครึ่งหนึ่งเนี่ยพบหลักฐานการติดเชื้อแบบที่ไม่แสดงอาการด้วยนะคะยังไงก็ฝากไปถึงสถานศึกษานะคะได้หมั่นทำความสะอาดโรงเรียนอยู่เสมอเพื่อลดความเสี่ยงในการแพร่กระจายเชื้อรวมไปถึงคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองนะคะเรื่องของการได้สอนน้องๆนะคะเตรียมอุปกรณ์ในการดูแลป้องกันตนเองทั้งหน้ากากอนามัยนะคะเจลแอลกอฮอล์สเปรย์แอลกอฮอล์นะคะแล้วก็ให้น้องๆได้เรียนรู้นะคะเรื่องของการอยู่รวมกันกับคนหลายๆคนคนเยอะๆนะคะจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรจะได้ห่างไกลจากโควิด สิบเก้า ด้วยนะคะนอกเหนือไปจากที่ทางโรงเรียนเขาก็จะมีแผนในเรื่องของการป้องกันควบคุมโควิด สิบเก้า ในโรงเรียนแล้วก็ในห้องเรียนแล้วนะคะ